เอามากินคำทอดนี่
โอ้ คำใหญ่ไป <laughs> เก็บผักค่ะ เก็บผักกินกับลาบค่ะทุกคน จ้า เก็บผักที่เราแบบปลูกแบบแซมๆ ผสมผสานกันนะคะทุกคน แต่ในแปลงเราไม่ได้เก็บค่ะ ในแปลงเราก็จะอยู่ ในแปลงก็จะอยู่ด้านนี้ ในแปลงเราก็งามๆ ค่ะ เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ป่นปลาดุกจ้ะ อร่อยยั่วๆ ค่ะ ผักก็ผักเราปลูกเอง ต้นยอดกระถินก็ยอดกระถินเราปลูกเองนะคะ แล้วก็ไก่ทอดน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยอร่อย ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยค่ะพี่น้อง อร่อยยั่วๆ ค่ะ เมนูพร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า มาเด้อ อร่อยยั่วๆ ด้วยกันจ้า จานนี้ก็จะเป็นเมนูไก่ทอดรสกรอบกรอบอร่อย น้ำจิ้มรสเด็ดจ้า มาเด้อบัดนี้พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บๆ เดี๋ยวตุ้ยให้ดูหนึ่งคำ
กินกับผักปลอดสารพิษ
เดี๋ยวตุ้ยให้ดูหนึ่งคำ เดี๋ยวตุ้ยให้ดูหนึ่งคำ กินกับผักสวนครัวที่เราปลูกเองนะจ๊ะ คำใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง อร่อย อุ๊บ
ห่อผักใส่มา
ให้อีกหน่อยพ่อ
คือบ่ห่อผักใส่
แซ่บพี่น้อง เออ ลืมว่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวพ่อแป๊บนึง
เนี่ยมันได้เงิน
ใกล้ละ จะดันเอาให้มันได้เนี่ย จะไม่รู้จะได้หรือเปล่า กำลังทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆ เข้ามานั่น ดันให้ พี่น้อง อะไรวะ ทำไม
กินคำทอดหรืออะไรวะ
หือ เดี๋ยว เอามาใหม่ เอามาใหม่
เอามากิน
พี่น้อง อะไรวะ ทำไม
กินคำทอดหรืออะไรวะ
หือ เดี๋ยว เอามาใหม่ เอามาใหม่
เอามากินคำทอดนี่
โอ้ คำใหญ่ไป
ทำอะไร
ผักสวนครัวเราพี่น้อง ผักสวนครัวเรา
เอาทำอะไรให้คนจำ
แซ่บพี่น้อง กระถินก็เราปลูกเองนะ
ท่านจะอึ้ง
อีกคำหนึ่งพี่น้อง อีกคำหนึ่ง
ปลูกใส่กระถางแค่นิดเดียว
ปลูกใส่กระถางพี่น้อง